รู้ไหมครับว่าราศีไหนในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากกล้านำเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ เข้ามาใช้ จะเปลี่ยนชีวิตการงานไปในทางที่ดีอย่างไม่คาดคิด เพราะราศีนี้มีดวงโดดเด่นด้านความคิดล้ำหน้า และการใช้เครื่องมือยุคใหม่ อย่างชัดเจน ราศีที่ถ้านำเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ มาใช้ในครึ่งปีหลังนี้ จะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝัน คือราศีกุมครับ เพราะดาวยูเรนัส ดาวประจำตัวของชาวกุม เป็นตัวแทนของเทคโนโลยี ความทันสมัย และนวัตกรรมใหม่ๆ ยังคงโคจรส่งพลังอย่างเข้มข้นในปีนี้ ยิ่งในช่วงครึ่งหลังของปี ดาวพฤหัสจะทำมุมเกื้อหนุน ส่งผลให้การลงมือเปลี่ยนแปลง การลองใช้เทคโนโลยี หรือการพัฒนาแนวคิดใหม่ ผ่านเครื่องมือดิจิทัล จะนำพาความสำเร็จมาสู่ชาวกุมอย่างน่าประหลาดใจ และในช่วงเวลานี้คือการยอมรับว่าโลกกำลังเปลี่ยน และคุณคือหนึ่งในผู้ที่พร้อมปรับตัว ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ความกล้าลองใช้สิ่งใหม่จึงไม่เพียงแค่ทำให้คุณโดดเด่น แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ๆ ที่อาจพลิกเส้นทางชีวิตได้เลย ดังนั้นหากชาวกุมได้ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการใช้ เอ ไอ วางแผนงาน หรือสร้างช่องทางหารายได้ใหม่แล้วล่ะก็ คุณจะรู้ว่าศักยภาพของคุณมีมากกว่าที่คิดครับ ชอบเรื่องดวงกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ